นะพี่น้อง นี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยงามงาม เห็ดระโงกเหลืองๆครับ นี่เกิดว่าท่านมาทุกหม่องเลยพี่น้องผมไปเลาะเบิ่งอยู่ ผมว่ามันสิขึ้นอยู่มือสองมือนี่แหละครับ คัน โอ้ยดอกไหมพี่น้อง มีแต่บักสามารถเลยพี่น้อง งามๆเลยครับ ผมเก็บอยู่ลาดบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ผมหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้ เห็ดระโงกน้ำครับ พี่น้องเบิ่ง ย้ำนะครับวันนี้วันที่26ตุลาเนาะครับพี่น้อง2564ครับ มึงครับเวลา8โมงนะครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหมู่หัน มาครับพี่น้องโอ้ยเห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้องดอกจุ่มๆเลยครับงามๆแกงนี่หวานจ่วยๆแล้วครับนี่พี่น้อง
เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ก็ไม่รู้ค่ะพี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองไหมพี่น้องปื้อพี่น้องเอ้ยนี่หมูใหญ่สุดหรอครับปีนี้ เบิ่งดอกครับเบิ่งดอก ย่างไปพี่แล้วครับพี่น้อง มองนี้บ่ทันเกิดไหมพี่น้อง ปื้อพี่น้อง งามคักพี่น้องผมเหลียวมาผมก็ตื่นเต้นแล้วบัดนี้ อื้อ สุดยอดเลยพี่น้อง รอบที่6แล้วมั้งครับนี่ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ขอให้แค่ฝนตกครับฝนตกแล้วบัดนี้ แดดออก 2-3 แดดครับพี่น้อง ออกครับแม่นบ้านเฮาก็ออก อยู่ที่ว่าอากาศเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องอุ้ยดอกงามๆเลยครับพี่น้อง งามครับ เบิ่งพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง ดีครับผมมามื้อนี้ ผมมาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้ เห็ดระโงกน้ำครับ พี่น้องเบิ่ง ย้ำนะครับวันนี้วันที่26ตุลาเนาะครับพี่น้อง2564ครับ มึงครับเวลา8โมงนะครับพี่น้อง โอ้ยดอกไหมพี่น้อง มีแต่บักสามารถเลยพี่น้อง งามๆเลยครับ ผมเก็บอยู่ลาดบุรีเนาะพี่น้องเนาะ มึงครับ บอกได้แค่ว่าเป็นลาดบุรีครับพี่น้อง เฮาสิบอกหลายกว่านั้นก็บ่ได้ครับเพราะว่าคนพื้นที่มันก็หากินกันพี่น้องเฮ็ดอันแบบนี้เพิ่นกินเป็นอยู่เด้ นะพี่น้องอุ้ย อันนี้เกิดแน่เงาไหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเห็ดระโงกเหลือง งามคักงามเนี่ย เบิ่งเงานี่พี่น้อง แตกขึ้นมาเหมือนกันเล็กดอกนะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ยงามงาม เห็ดระโงกเหลืองๆครับ นี่เกิดบ้านมาทุกหม่องเลยพี่น้องผมไปเลาะเบิ่งอยู่ ผมว่ามันสิขึ้นอยู่มือสองมือนี่แหละครับ คัน เชื่อมันยังบ่ตายมันก็เกิดครับพี่น้อง อันนี้มันเกิดแบบต่อเนื่องเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็ดระโงกเหลืองไหมพี่น้องอุ้ยงามคักงามคัก มามาพี่น้องมาเก็บน้ำกัน เห็ดระโงกเหลืองนะพี่น้อง ออกอีกแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ดอกงามๆเลยพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งคุ้มนี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง ผมว่าแล้วว่ามันสิเกิดอีกแล้ว ว่าตั้งแต่มันมีแดดครับมันเกิดรถฝนตกอ่ะ มันครับอุ้ยดอกงามๆเลย สิไปแกงสดร้อนๆครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกงามๆครับ นี่เขาเอิ้นเห็ดหัวดำนะพี่น้อง ครับ โอ้ยฟุกเสยพี่น้อง สิกลับบ้านเลยครับพี่น้องมื้อนี้ผมบ่ทันพอเห็ดปวกจักดอก กรอบเลยครับ ขานบ่ลึกเลยครับพี่น้อง เห็ดหัวดำ โอ้ยดวงดีครับพี่น้อง อยู่แบบติดทางเลยเลยครับทางรถแล่น สิแม่นบ่มีคนมาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับดอกเห็ดไหม นี่พี่น้องเห็ดปวกของเฮา หมู่หันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยซ้ำนี่ผมก็ดีใจได้พี่น้องงามๆนั่นครับหมู่น้อยๆ ดอกงามๆเลยครับ ความรู้สึกว่าเห็ดสิเกิดครับเพราะว่าแดดมันออกสองมื้อแล้วก็ฝนมันตกหลาย ผมว่าเห็ดระโงกสิเกิดเนี่ยเบิ่ง งามครับ นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวไหมพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักใหญ่เลย นี่ไข่หนึ่งครับ หมองนี้มีสามไข่พี่น้อง สามดอกสามดอก ครับพี่น้องขาวนะพี่น้องมั้งครับหมองเดียว สามดอกครับงามๆเลยครับนี่ไข่ใหญ่
เห็ดไข่ค่ะพี่น้องมันถือฝนนะคะ มันก็เลยผู้หายอย่างน้อยค่ะพี่น้องเบิ่ง เห็ดไข่เหลืองนะคะ เบิ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ ไข่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ถือกนอนถือกหอยจ้อค่ะพี่น้อง
ค่ะนี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้องก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะเห็ดปวกเห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาว3ไข่ค่ะพี่น้องแล้วก็สิมีเห็ดดอกไข่พอได้ซุปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นนะค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง